สวัสดีค่ะ วันนี้ฟันน้ำนม DIY ก็จะพาคุณปู่ของเรานะคะมาซ่อมนะคะ เพราะว่าขับไปดีๆ แล้วก็เกิดเสียงดังอยู่ช่วงล่างนะคะ พอก้มลงไปดูอ้าว ท่อขาดไปแล้วซะอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะใช้งานคุณปู่หนักไปหน่อยนะคะ วิ่งวันหนึ่งก็หลายร้อยโลเลยทีเดียว ก็ขับเข้ามาที่ร้านท่อไอเสียให้พี่ช่างเขาดูแลให้หน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ขับขึ้นไปจอดไว้ข้างบน เดี๋ยวพี่ช่างเขาจะเข้ามาตรวจดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้พี่ช่างตรวจดูเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปแล้วก็คือท่อขาดนะคะทุกคน ก็จะได้ทำการซ่อมกันต่อไปนะคะ คุณปู่ก็อยู่กับเรามานานแล้วนะคะ ช่วยทำมาหากิน โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ เมื่อถึงเวลาก็ต้องทำการซ่อมบำรุงเป็นธรรมดานะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามฟันน้ำนม DIY แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ